พบกันอีกแล้วครับพี่น้องทุกท่านอุกฤษฏ์ ทรัพย์มีสวัสดีครับผมนะฮะวันนี้ก็ขออนุญาตนำพาทุกท่าน ออกจาก field ของเรื่องของการทำไม้บอนไซนิดนึงเนื่องจากว่า ตัวผมเองนะฮะได้มีโอกาสเข้ามาได้รับการ ฝึกอบรมนะครับที่ ศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานนะครับโดยได้รับการ รับรองอนุญาตจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานอยู่ที่ ศูนย์ทดสอบมาตรฐาน ฝีมือแรงงาน ULT Light ย่านสแกงามพระราม 2นะครับกทม.เดี๋ยว จะพาพี่น้องทุกท่านนะครับไปดูว่าวันนี้ผมมา ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานในเรื่องอะไรกัน ตามมาครับผมณห้องนี้ก็เป็นห้องที่ได้รับการ ฝึกอบรมภาคทฤษฎีแล้วก็ทำข้อสอบออนไลน์ นะครับมีจำนวนทั้งหมด60ข้อนะครับ36ข้อถึงจะผ่านเมื่อวานนี้ก็ได้ผ่าน รีเวลภาคความรู้เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับทีนี้ก็จะมาต่อกันด้วยเรื่องของ การสอบภาคปฏิบัตินะครับไปด้านบนกันเลยครับผม และนี่ก็คือเป็นพื้นที่นะครับที่ทำการ ทดสอบฝีมือในภาคปฏิบัตินะครับ นี่คือหลักสูตร ช่างไฟฟ้าระดับที่1นะครับที่ได้ทำการติดตั้งอุปกรณ์กันอยู่ส่วนของผมนะครับนี่ อยู่ตรงนี้นะครับบล็อกที่1ได้ทำการติดตั้งอุปกรณ์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับในระหว่างนี้ก็เหลือแค่ wiring นะครับตามวงจร control ที่ได้มา เดี๋ยวมาตามดูกันครับว่าต่อเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ แล้วครับผมใกล้ถึงเวลา หมดนะครับคาบเวลา4ชั่วโมงในเรื่องของการ สอบภาคปฏิบัตินะครับหลักสูตร ช่างไฟฟ้าในอาคารระดับที่1ส่วนของผมนั้นนะครับก็ได้ทำการ ติดตั้งอุปกรณ์ต่อ วงจรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนี้ก็เดี๋ยวมารอลุ้นผลการตรวจจากอาจารย์ผู้คุมสอบกันในลำดับต่อไปครับว่า จะไปสถานีต่อไปได้หรือไม่นั่นก็คือการสอบสัมภาษณ์ครับผม ในระหว่างที่ รอเวลาที่อาจารย์ผู้ตรวจสอบนะครับมาทำการตรวจสอบ การต่อวงจรว่าถูกต้องหรือไม่ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตนะครับอธิบายวงจร ที่ทำการ ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน สาขาช่างไฟฟ้าระดับที่1ในเบื้องต้นให้ทราบนะครับว่า จะต้องต่อวงจรอะไรบ้างนะครับก็มีวงจร แสงสว่างนะครับ1วงจรนั่นก็คือ สวิตช์ S1 นะครับสวิตช์ S1 ก็คือตัวนี้ นี่คือสวิตช์ S1 นะครับ ควบคุมแสงสว่างไปที่ หลอดไฟ ชุดที่ 1 คือหลอดนี้ ส่วนวงจรแสงสว่าง นะครับ อันที่ 2 ก็คือเป็น วงจรสวิตช์2ทางก็คือ เรียกง่ายๆก็คือวงจรสวิตช์บันไดนะครับ ควบคุม แสงสว่างจุดที่ 2 ก็คือจุดด้านมุมนี้นะครับ โดยควบคุมสวิตช์ S2 และ S3 สวิตช์นี้คือ S2 <coughs> สวิตช์นี้คือ S3 นะครับ แล้วก็มี วงจร power plug นะครับ มีปลั๊กอยู่ตรงนี้ นะครับ มีวงจรของ ระบบสาย ground คือเส้นสีเขียวๆนะครับ ส่วนอุปกรณ์ควบคุมหลักก็จะมี main breaker ตัวนี้นะครับตาม 12 แอมป์ นะครับเบรกเกอร์ power control plug 16 แอมป์ เบรกเกอร์ power control ระบบแสงสว่างคือ 10 แอมป์ตรงนี้ แล้วก็จะมี บาร์ของ neutral นะครับ แล้วก็ bar ground อยู่ตรงนี้นี่คือ ตู้คอน sumer นะครับ จะอยู่ตรงนี้ ส่วน นะครับวงจรนะครับที่เป็นการทดสอบนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูวงจรทดสอบคร่าวๆนะครับ ผมจะอยู่ในมือผม มาดูตรงนี้กัน ยับยุยี่ไปหมดเลยฮะ ก็นี่ครับ วงจร ทั้งหมดนะครับ จะคร่าวๆประมาณนี้ เป็นวงจรมาตรฐานล่าสุด นะครับ ที่ใช้ในการทดสอบนะครับ ส่วนระยะเวลาในการทดสอบนะครับ ทั้งหมดนะครับ 1 บล็อกนี้ใช้เวลา เริ่มต้นจนถึงจบรวมทั้งหมด 4 ชั่วโมงด้วยกัน นะครับ เดี๋ยว ลำดับต่อไป นะครับ ก็มาลุ้นกันครับเรื่อง ผลการ ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานภาคปฏิบัตินี้ จะผ่านตรงนี้ไปได้หรือไม่ นะครับ เพื่อไปถึง สถานีต่อไปนั่นก็คือสถานี สัมภาษณ์ นะครับ เพื่อได้รับใบอนุญาตใบประจำตัว ช่างไฟฟ้า ระดับที่ 1 ในลำดับต่อไปครับผม ช่วงนี้ก็ได้ทำการ ตรวจข้อสอบในภาคปฏิบัติสำหรับการต่อวงจรไฟฟ้า นะครับ ขั้นพื้นฐานระดับที่ 1 ผ่านเสร็จสิ้นไปด้วยดีนะครับ ในลำดับต่อไปผมก็จะต้องไปสัมภาษณ์กับอาจารย์ผู้สอบสัมภาษณ์อีกในขั้นที่ 2 ต่อไปนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวจะให้ทางเจ้าหน้าที่ผู้ประสานงานของศูนย์ฝึกอบรมแห่งนี้ได้ฝากข้อมูลให้กับท่านที่สนใจนะครับ ที่จะมาเข้ารับการฝึกอบรมเชิญครับ
ค่ะก็ศูนย์ทดสอบนะคะ ชื่อศูนย์ทดสอบ ULT Light นะค อยู่ที่พระราม2ซอยสแกงาม 5 มีหลักสูตรที่เปิดทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานทั้งสิ้น 2 หลักสูตร หลักสูตรแรกคือหลักสูตรช่างไฟฟ้าภายในอาคารระดับ1นะคะ หลักสูตรที่ 2 คือหลักสูตรช่างเครื่องปรับอากาศระดับ1นะคะ ทั้ง 2 หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่ต้องทำการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานนะคะ ทางศูนย์ได้รับการอนุญาตอย่างถูกต้องจากสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานเขต 13 กรุงเทพมหานครนะคะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อนะคะ ช่างสามารถติดต่อได้ที่หน้าเพจชื่อศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน ULT Light นะคะ เป็นภาษาไทยช่าง search ได้เลย แล้วก็หรือไม่ก็ติดต่อมาที่เบอร์โทร 0645452547 นะคะ หรืออีกช่องทางหนึ่งช่องทางทาง TikTok ชื่อเดียวกับทางหน้าเพจเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมโอเคนะครับขอบคุณนะครับคุณบีนะครับเจ้าหน้าที่ผู้ประสานงานสำหรับ ศูนย์สอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน ULT Light แห่งนี้นะครับเดี๋ยวอัปเดตล่าสุดนะครับผมไปสอบสัมภาษณ์แล้วเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะมารายงานผลให้พี่น้องทุกท่านได้รับทราบครับว่าผมจะมีฝีมือไหมนะฮะในเรื่องนี้นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับคุณบีครับสวัสดีครับณภาควิชาครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ธัญบุรี วันนี้นะครับผมก็ได้มาทำการสอบสัมภาษณ์กับอาจารย์ ผู้ทดสอบนะครับจากสมาคมผู้ตรวจสอบอาคาร เพื่อ ออกใบ รับรองความรู้ความสามารถให้ผม เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับได้รับ ใบอนุญาตมาอยู่ในมือแล้วพร้อมบัตรประจำตัว ซึ่งมีอายุ 5 ปี นะครับแล้วก็ต้องต่ออายุทุกๆ5 ปีนั่นเอง ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับที่ ช่างไฟฟ้า นะครับจะต้องมีใบอนุญาตแบบนี้นะครับเพื่อประกอบการปฏิบัติงานในแต่ละวัน ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวที่ผมแบ่งปันตั้งแต่ต้น นะครับในเรื่องของการ อบรม พัฒนาฝีมือแรงงานในสาขาช่างไฟฟ้าในอาคารระดับที่ 1พี่น้องท่านใดสนใจนะครับในเรื่องของ การจะขอรับใบ รับรองความรู้ความสามารถเช่นนี้ก็ติดต่อที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานใกล้บ้านท่านนะครับเพื่อจะได้มีใบอนุญาตติดตัวไว้เวลาปฏิบัติงาน ทั้งหมดทั้งมวลก็ขออนุญาต จบเรื่องแบ่งปันลงไว้แต่เพียงเท่านี้มีโอกาสพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปอุกิจเอ่ยคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม